โตโน่ ภาคินหิ้วถุงดำเดินเก็บขยะไปที่วัดพระมหาธาตุค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของ โตโน่ ภาคินหลังจากที่บวชครบ 7 วันก็ลาสิกขาค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่ารู้สึกอิ่มบุญและภาคภูมิใจมากที่ได้เข้ารับการอุปสมบท ถึงแม้เป็นระยะเวลาสั้นๆแค่ 7 วัน แต่ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่อย่างมาก ส่งผลบุญให้สาธุชนทั่วทั้งคนไทยและคนลาว ขอให้มีความสามัคคีรักกันตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นชาติไหน นอกจากนี้ถือเป็นความโชคดีค่ะที่ขัดเกลาจิตใจของตัวเองเป็นพลังใจในการมุ่งมั่นทำงานทำความดีเพื่อสังคมต่อไป ซึ่งล่าสุดนี้โตโน่ ภาคินได้ออกมาไลฟ์เป็นการหิ้วถุงดำเดินเที่ยวนครศรีธรรมราช หลังเดินทางกลับก็เตรียมโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่โดยเริ่มจากร้านอาหารไปจนถึงวัดมหาธาตุระยะทางเนี่ยกว่า 5 กิโลเมตรค่ะ พร้อมทั้งหิ้วถุงดำเดินเก็บขยะ โดยเฉพาะที่ย่อยสลายไม่ได้ตามธรรมชาติ ตกอยู่ตามท้องถนนไปตลอดเส้นทางค่ะ แฟนๆก็แห่ชื่นชมกันเพียบ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องขอชื่นชมเลยค่ะ